大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับผู้ฟัง พบกันในวันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนที่ 6 ของแบบเรียนชั้นสูง บทที่ 6 ฝากข้อความไว้ตอนที่ 2 ในบทนี้เราก็จะมาเรียนคำสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการฝากข้อความหรือว่าฝากคำพูดไว้ทางโทรศัพท์เมื่อมีใครก็ตามนะครับที่โทรศัพท์มาแล้วก็บังเอิญคนที่เขาจะหาไม่อยู่และเราเป็นผู้ที่รับโทรศัพท์นะครับขอให้คนที่โทรศัพท์มาฝากข้อความไว้จะมีวิธีการพูดอย่างไรเราจะไปดูกันนะครับ
第六课，留话二，课文。
喂，林先生现在不在位子上，您哪位？要不要留话？
这儿是利大建设公司会计部，敝姓李，木子李。
哦，李先生，有何指教？
请告诉林先生，可以来领取贵公司的工程款了。
谢谢您打电话来通知，我一定会转告林先生的。
ครับผู้ฟังต่อไปเรามาอธิบายความหมายของคำสนทนาบทนี้กันนะครับสมมุติว่าเราเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเราไปรับโทรศัพท์และคนที่โทรมาเนี่ยเขาบอกว่าจะหาคุณหลินหรือมิสเตอร์หลินนะครับแต่ว่าคุณหลินไม่อยู่เราควรตอบเข้าไปว่า喂林先生现在不在位子上您哪位要不要留话ฮัลโหล ตอนนี้คุณหลินไม่อยู่ท่านเป็นใคร จะฝากโน้ตหรือว่าฝากข้อความไว้ไหม คำว่าเหวยในภาษาจีนก็คือฮัลโหลในภาษาไทยนั่นเองนะครับเซี่ยนใจแปลว่าตอนนี้ปัจจุบันขณะนี้您哪位ท่านคือใครหรือผมกำลังพูดกับท่านผู้ใดครับ要不要留话จะฝากข้อความไว้ไหมหรือจะทิ้งคำพูดไว้ไหม这是利大建设公司会计部敝姓李木子李ที่นี่แผนกบัญชีบริษัทก่อสร้างลี่ต้าผมแซ่หลี่ หลี่ตัวที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรมู่และจื่อซึ่งอ่านว่าหลี่กล่าวผู้ฟังประโยคที่บอกว่าปี้ซิ่งหลี่มู่จือหลี่ ผมแซ่หลี่หลี่ตัวที่ประกอบไปด้วยตัวมู่และจื่อคนจีนนั้นเป็นชนชาติที่เวลาพูดกับคนอื่นต้องยกย่องคนอื่นเสมอนะครับแต่จะถ่อมตนเพราะฉะนั้นเวลาจะแนะนำชื่อแท้ของตัวเองเนี่ยจะบอกว่าปี้นะครับซึ่งก็แปลว่าข้าพเจ้าซึ่งเป็นคำที่ใช้แสดงความถ่อมตนนะครับปี้ซิ่งหลี่ข้าพเจ้าแซ่หลี่และในภาษาจีนคำที่มีเสียงพ้องกันแต่ว่าอักษรแต่ละตัวเนี่ยเขียนไม่เหมือนกันเขียนคนละอย่างมีมากมายหลายตัวนะครับอย่างเช่นคำว่า หลี่ในบทเรียนนี้นะครับก็มีร่วม10ตัวทีเดียวเพราะฉะนั้นเวลาแนะนำแซ่เนี่ยคนจีนจึงมักจะนิยมย้ำด้วยว่าเป็นแซ่ตัวไหนนะครับมู่จือหลี่แซ่หลี่หลี่ตัวที่เขียนมาจากคำว่ามู่ที่แปลว่าไม้และก็จื่อที่แปลว่าลูกนะครับหรือตัวหลี่ที่ประกอบไปด้วยไม้และลูกตัวนั้นไม่ใช่หลี่ตัวอื่นนะครับอ๋อหลี่เซียนเซิง有何指教อ้อคุณหลี่มีธุระอะไรหรือคำว่าอ้อเป็นคำอุทานที่แสดงว่าเข้าใจแล้วซึ่งมีความหมายและวิธีใช้เหมือนกับคำว่าอ้อในภาษาไทยนั่นเองนะครับ指教หมายความว่าคำแนะนำ有何指教ก็คือมีคำแนะนำอะไรหรือ เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะสุภาพนะครับเวลาที่เราไม่ทราบวัตถุประสงค์ของคนที่มาหาหรือว่าคนที่โทรศัพท์มาเราก็จะพูดว่า有何指教มีอะไรที่จะแนะนำหรือเปล่า请告诉林先生可以来领取贵公司的工程款了กรุณาบอกคุณหลินด้วยว่ามารับเงินค่าก่อสร้างของบริษัทของท่านได้แล้วกุ้ยกงซือก็คือบริษัทของท่าน เมื่อครู่นี้เรียนไปแล้วว่าภาษาจีนนั้นเวลาพูดกับคนอื่นเนี่ยมักจะยกย่องคนอื่นนะครับแต่จะถ่อมตนโดยจะใช้คำว่าปี้แทนตัวเองนะครับอย่างเช่นว่าปี้กงซือบริษัทของข้าพเจ้าปี้เซี่ยวโรงเรียนของข้าพเจ้าปี้ซิ่งก็คือแซ่ของข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าแซ่แต่สำหรับพูดกับคนอื่นแล้วจะใช้คำพูดที่ยกย่องคนอื่นนะครับอย่างเช่นว่ากุ้ยกงซือบริษัทของท่าน กุ้ยเซี่ยวโรงเรียนของท่านกุ้ยซิ่งท่านแซ่อะไรคำว่ากุ้ยก็แปลว่าสูงส่งมีเกียรตินะครับครับเมื่อทราบความหมายของคำสนทนาในบทนี้กันแล้วต่อไปเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้กันนะครับคำว่าเจี้ยนเช่อกงซือนะครับก็คือบริษัทก่อสร้างคำว่าเจี้ยนเช่อก็แปลว่าสร้างสรรค์หรือว่าก่อสร้างเช่นเจี้ยนเช่อ性的建议ข้อเสนอในเชิงสร้างสรรค์ กงซือแปลว่าบริษัทนะครับนอกจากคำว่าเจี้ยนเช่อกงซือแล้วเนี่ยยังมีอีกคำหนึ่งที่หมายถึงบริษัทก่อสร้างนั่นก็คือเจี้ยนจูกงซือนะครับเจี้ยนจูก็คือก่อสร้างไควจี้ปู้ก็แปลว่าแผนกบัญชีหรือว่าฝ่ายบัญชีไควจี้เป็นการบัญชีนะครับไควจี้师นักบัญชีหรือสมุหบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชีเรียกว่าไควจี้师ไควตัวนี้นะครับมีวิธีการอ่านอีกอย่างหนึ่งอ่านว่าคุยนะครับที่แปลว่าชุมนุมรวมตัวกันเช่นว่าไคหุยก็แปลว่าประชุมจีหุยแปลว่าชุมนุมหรือแปลว่าเข้าใจก็ได้นะครับอย่างเช่นว่าถี่หุยแปลว่าตระหนักวู้หุยก็คือเข้าใจผิด จีหุยคือโอกาสเป็นอักษรตัวเดียวกันเขียนอย่างเดียวกันแต่ออกเสียงคนละอย่างแน่นอนความหมายก็จะเปลี่ยนไปตามเสียงด้วยนะครับจุดนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากสำหรับคนที่เรียนภาษาจีนใหม่ๆแต่เมื่อเข้าใจแล้วนะครับท่านจะมีความรู้สึกว่าภาษาจีนนั้นล้ำลึกและก็มีความหมายและไม่ถึงกับยากนักนะครับอีกคำหนึ่งที่เราจะมาเรียนรู้กัน หลิงฉื่แปลว่าเบิกหรือว่ารับอย่างเช่นว่าหลิงฉื่ซินจื้อรับเงินค่าจ้างหลิงฉื่หู่เจ้ารับหนังสือเดินทาง何时来领取จะมารับได้เมื่อไหร่ คำว่าหลิงนะครับมีความหมายมากมายอย่างเช่นว่าหลิงชื่อแปลว่ากงสุลหลิงปันหัวหน้างานหลิงเซี่ยวผู้นำหลิงถูดินแดนหลิงเซียนแปลว่านำหน้าหลิงเต่าแปลว่านำหรือว่าการนำ กงเฉิงขวัญแปลว่าค่าก่อสร้างนะครับเฉพาะคำว่ากงเฉิงก็แปลได้หลายความหมายนะครับอย่างเช่นว่าแปลว่าโครงการซึ่งก็หมายถึงโครงการที่ก่อสร้างนะครับแปลว่าก่อสร้างหรืองานวิศวโยธาอย่างเช่นว่าถูมู่กงเฉิงวิศวโยธาก่อสร้าง机械工程วิศวะช่างกล化学工程วิศวะเคมี电子工程วิศวะอิเล็กทรอนิกส์工程师แปลว่าวิศวกร工程兵แปลว่าทหารช่าง ส่วนคำว่าขวัญนะครับก็แปลว่าเงินหรือข้อหรือมาตรานะครับอย่างเช่นว่าฉนขวัญเงินฝาก หุ้ยขวัญโอนเงิน เจ้าขวัญส่งมอบเงินปัวขวัญจัดสรรเงินหรือแปลว่ามาตราหรือข้อก็ได้นะครับอย่างเช่นว่าตี้ขวัญข้อที่หนึ่งหรือมาตราที่หนึ่งกงเฉิงขวัญหมายถึงเงินค่าก่อสร้างนะครับ通知แปลว่าแจ้งให้ทราบหรือประกาศให้ทราบโดยทั่วกันอย่างเช่นว่า通知单หนังสือหรือใบแจ้งในเรื่องต่างๆ你走前请通知我ก่อนที่คุณจะไปกรุณาแจ้งให้ผมทราบด้วยส่วนคำว่าจวนเก้าแปลว่าฝากคำพูดหรือว่าฝากข้อความไว้เพื่อนำไปพูดให้กับคนที่เราฝากถึงได้ทราบนะครับ请转告他กรุณาฝากบอกเขาด้วยว่าหรือช่วยบอกเขาด้วยครับหลังจากที่เรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนนี้ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกัน现在不在位子上ขณะนี้ไม่อยู่ประโยคนี้เราสามารถสร้างเป็นหลี่小姐现在不在位子上คุณหลี่หรือมิสหลี่ขณะนี้ไม่อยู่有何指教มีอะไรจะแนะนำหรือมีคำแนะนำอะไร一定会的หมายความว่าจะปฏิบัติตามที่สั่งไว้หรือว่าขอร้องไว้อย่างแน่นอนซึ่งเราสามารถสร้างเป็นประโยคใหม่ได้อย่างเช่นว่า一定会去看他的จะไปเยี่ยมเขาแน่นอน一定会告诉你的จะเล่าให้คุณฟังอย่างแน่นอนครับผู้ฟังรายการของเราในวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสวัสดีครับ